หมูก่อนสิหมกแล้วเราก็ยองน้ำยานางใส่น้ำยานางขุ่นๆอย่ายองหลาย แล้วเราก็สับหมู มันบ่มีเครื่องบดเราก็ฟักเอาสับเอาให้มันละเอียดละเอียดแล้วก็มาตำใส่กัน ก็บ่มีหยังหลายมีตำบักพริกใส่แหน่ก็เครื่องปรุงเราธรรมดานี่ล่ะเอาปลาร้าใส่นำจักหน่อยอย่าใส่หลายเพราะว่ามันเป็นหมู เป็นเนื้อ แล้วแล้วเสร็จแล้ว
ครับ
เอาตองมาหมกหน่อไม้ ใส่หมู
ยัง ยังครับ
เอาตองมาหมกหน่อไม้ใส่หมู ลูกข้าอยาก ไอ้ ของพื้นพื้นบ้านเฮานี่ล่ะ
อันนี้เฮ็ดแม่เฮ็ดหยังอยู่ครับนี่
กำลังยองยานาง ยานาง หมูเป็นชิ้นชิ้น
อ่า
บ่มีอันเครื่องบดเฮาต้องฟักเอา สับเอานะ บ้านบ้านเฮาเอิ้นว่าฟัก จ้อยมันมาขาดออกจากกัน มันจั่งแซ่บ ผู้น่ะหมาเพิ่นก็ได้ ข้าวปั้น มันเฮ็ดอาหารซอยพ่อจั่งซี้ มันจั่งแซ่บนี่มันเป็นยาเด้นี่
ยัง
มัน
ยังครับ
น้ำยานางนี่กินไปได้กินมื้อมื้อละแก้วยามมื้อเช้า ก็ดีเด้นี่ ต้องมีเครื่องปั่น สิมายองกินจั่งซี้บ่ไหวหน่อไม้ เจ้าของหัดกับเจ้าของเปิดยาก หน่อไม้อัน นึ่งไว้แค่นึ่งไว้หน่อไม้เจ้าของเองนั่นล่ะเฮ็ดถุงน้อยๆเฮ็ดแต่พอกิน ถุงละซุป ถุงละคาบเพราะว่าคนมันน้อย มื้อนี้ลูกชายมาอยู่นำก็เลยเฮ็ดสองถุง ลูกชายถุงหนึ่งพ่อกับแม่ก็ถุงหนึ่ง อันจังบ่ได้เปิด อันเปิดดูนี่มันจุ่ม อันเปิดแล้วก็คือกินเลยให้มันหมดเลย มันเปิดไปมันชม มันเปิดแล้วให้มันกินเลยกินเลยเนี่ยเอาไว้นี้
แช่จักนาทีแม่
เดี๋ยวว่ามันละลายออกหมดแล้ว เพราะว่าแช่ตู้เย็นแช่ของ
ไปซื้อหยังครับ
ไปซื้อหอมจ้า
บ่ได้ปลูกเองบ่น้อ
บ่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 หอมบ่ได้ปลูกปลูกบ่เกิด ยอมแพ้ ยอมแพ้ปลูกปลูกผักหอมบ่ได้กิน
อันนี้ก็จะใส่พริกก่อนจักหน่อยแม่
จ้ะ มันบ่อยากกัน มันบ่ละลาย ใส่ละหมูหำ ใส่หมูลง ใส่เครื่องปรุง บาท มื้อเช้าก็ห้าบาท ตอนแรกอีกก็ห้าบาท แต่ค่าหอมก็หมดไปแล้วสิบบาทแล้ว
ถุงละเท่าบาท ใส่ถุงซื่อๆถุงเอาเท่าบาทอันนี้ว่ากัน
อิหยัง
เอา ผมไม่แล้วเออ
บ่ค่อยมาบ่พอจักไปไส
ที่รถสวนข่อยอยู่ รถจอดข้างหลัง ใส่ถุงก็
ความนะ
ปลาแห้งแดดเดียว เราอัดอัดแข็งแข็งแข็งลง
เดี๋ยวเอาบักพริกไปให้เราขาย
เปิดอะไรโอ้ย แต่ยี่แม่ล้างน้ำมัน
เอาพริกหาถุง
ก็พอสิได้ เด้ พอได้ปันพี่ปันน้องกินเด้อคันบ่มีเราให้กินมัน มันได้เก็บ
ขั้นตอนหมกบ่แม่บัดนี้
ค่ะ
ไอ้เพิ่งหน้ามึงตาที่มึงแล้วเนาะ
หน่อยมันเห็นชัด นี่ ตักใส่ตอง โอ้ยเจ้าจะเป็นเจ้าโพดเจ้าโพดเนาะ นี่มันมันตอง มันตองไม่หมกนี่ คันตองมันแตกน้ำมันจะออก บ่ให้มันน้ำมันออก หนึ่งใส่ซึ่ง มกสุดท้าย มกน้องสาวหลาได้หลาย
เรียนก็วางสั่นแหม
มัน คอน <coughs> มุ่นมันชอบคอนมกนี่ ผักหอมก็หลาย ผู้เฒ่าเนาะเว้าผิดเว้าถูก อืม ตองแตก แตกก็ช่างมันก็ทั้งไตมันแตกเนาะ เอาแล้วแล้ว สุกกับพร้อมจะกิน หมู ก่อนสิหมกแล้วเราก็ยองน้ำจะนั่งใส่น้ำจะนั่งขุ่นๆอย่ายองหลาย แล้วเราก็สับหมู มันบ่มีเครื่องบดเราก็ฟักเอาสับเอาให้มันละเอียดละเอียดแล้วก็มาตำใส่กัน ก็บ่มีหยังหลายมีตำบักพริกใส่แน่ก็เครื่องปรุงเราธรรมดานี่ล่ะเอา ปลาร้าใส่น้ำจักหน่อยอย่าใส่หลายเพราะมันเป็นหมู เป็นเนื้อ แล้วแล้วเสร็จแล้ว
<laughs> ขอบคุณครับ
เอวังอยากก็อดเอา